สวัสดีทุกท่านนะครับ เอกจาก BB Auto Craft Design นะครับ เช่นเคยครับ เห็นหน้าผมก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้เรามาปฏิบัติภารกิจดูแล ปกป้องรถคุณนะครับ ตามสโลแกนแล้วเรา Love your car let us care อีกครั้งนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยครับ เรามากันที่คอนโดใจกลางเมืองย่านสาทรนะครับ เพื่อมารับรถคุณลูกค้านะครับ เข้าไปทำการติดตั้งที่ร้าน คนอื่นเขาจะเป็น You Drink I Drive นะครับ แต่ของเราเป็น You Busy We will drive for you นะครับโอ้โหใส่ภาษาอังกฤษมาด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เป็นรถคันไหนนะครับ ผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ โดยเบนซ์คันนี้นะครับ เราเคยทำการติดตั้งฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับ ด้วยสี Multi Chrome Grey นะครับ เป็นสีเทาเหลือบรุ้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางลูกค้าเนี่ยอยากจะทำการเปลี่ยนสีนะครับ เพื่อเสริมความดุดันโดยเปลี่ยนเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปชมครับ ครับเบนซ์คันงามคันนี้นะครับ ก็เข้ามาถึงที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบนซ์คันนี้นะครับที่เราติดตัว Multi Chromium Grey เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะทำการลอกออกนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนสีเป็นสีดำด้าน นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเมื่อลอกออกแล้วเนี่ย ฟิล์มที่เราติดตั้งไปเนี่ยครับจะมีลักษณะเป็นประมาณไหนนะครับ ว่าลอกออกยากไหมทิ้งคราบกาวหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอชมกันเลยครับ ครับเราก็เริ่มทำการลอกฟิล์มเก่าออกแล้วนะครับ โอ้โหดูได้จากเนื้อของรถนะครับ อันนี้ก็สีรถนะครับ ไม่มีคราบกาวทิ้งลงเหลือนะครับ นี่คือคุณ เอาละครับ ตอนนี้ก็ทำการลอกสติกเกอร์เก่าออกมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูได้เลยนะครับ เรียบเนียนนะครับ สวยงามครับผม ไม่มีคราบกาวหลงเหลือนะครับ สีดำด้านนี้ถือว่าเป็นสีหนึ่งในการแรปนะครับ ที่เมื่อติดออกมาแล้วเนี่ย รถคุณจะดูดุดันมากนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวรอชมได้เลยครับผม